ตินัมนะคะ ทุกคนแพลทินัมประตูน้ำนะคะ เป็นแยกประตูน้ำนะคะทุกคน ฝั่งนี้เป็นแพลทินัมนะคะ ก็จะมีอาหารขายหลากหลายนะคะสำหรับท่องเที่ยวนะคะทุกคน ฝั่งนี้ก็จะเป็นเพชรบุรี 21 นะคะ หรือว่าประตูน้ำนะคะทุกคน นี่ไปชมบรรยากาศยามบ่ายๆนะคะทุกคนนะ สวัสดี นี่ โอ้ย นี่พามาดูเนี่ยหน้าแพลทินัมเนี่ยไปเนี่ย ยืนบนสะพานลอย ทางนี้เป็นทางไปกรุงทองนะทุกคนกรุงทองพลาซ่านะทางนี้นะ ทางนี้ไปแพลทินัมนะ นี่ทางเข้าแพลทินัม ยังวันนี้พักบ่าย 2แหม วันนี้งานเยอะแต่พักบ่าย 2ก็เลยมายืน ไลฟ์ <laughs> ทักทายนิดนึง วิวสวยๆไง แล้วงาน5 โมงนั่นแหละ ก็เลยมาทักทายเห็นไหมเนี่ยโอ้ย เนี่ยเห็นไหมเนี่ยรถตุ๊กตุ๊กอะเป็นแถวเลยนะเนี่ยเดี๋ยวจะเอาให้ดูเห็นปะ นะ รถตุ๊กตุ๊กอะเป็นแถวเลยนะรอนักท่องเที่ยวอะ แพลทินัมนะ ข้างล่างก็จะเป็นเนี่ยร้านบูธอาหารเนาะบูธอาหารในนักท่องเที่ยวนะ อย่างเราไปซื้อไม่ได้แล้วนะทุกคนไม้ละ100อ่ะโอเคป่ะ ไม้ละ100แหม สวัสดีพี่บอลบอลนี่พามาดูตุ๊กตุ๊กเผื่อจะเหมาไปเห็นไหมเนี่ยจะเหมาว่าจะเหมาจากนี่ไป สนามหลวงอ่ะนะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ภาพมันเบลอร์ อ้าว พามาดูบรรยากาศเด้อบรรยากาศประตูน้ำนะคะ วันนี้วันดีของทุกๆคนนะความหวังอะนะ กาแฟแก้วเหรอ สวัสดีนะ สวัสดีบางกอก สวัสดีบางสะพาน สวัสดีบางขุนเทียนเด้อบางกอกนะ บางกอกอยู่หลายที่นะพี่น้อง ไป คืองามแท้วะนะ <laughs> โอ้ย ใช่ไหมสวัสดีทุกท่านที่เข้ามานะวันนี้ตรงนี้ประตูน้ำนะทุกคนตรงนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเพชรบุรี21นะจะเป็นซอยนรกนะทุกคน อันนี้ไม่รู้ว่าซอยนรกเป็นยังไงนะเพราะว่าคนมันเยอะอ่ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามานะคะ แยกประตูน้ำนะคะฝั่งนี้ก็แพลตินัมค่ะทุกคน นี่ก็คือแพลตินัมค่ะข้างล่างก็จะเป็นอาหารสำหรับเป็นบูธอาหารของสำหรับนักท่องเที่ยวนะ สำหรับนักท่องเที่ยว เปิดค่ะเปิดอะไรนะเปิดอีกมานะเฮ้ย ได้ให้ดูวิวดูวิวสวยดูวิวสวย สวัสดีทุกท่านที่เข้ามานะคะ พามาชมวิวเด้อพี่น้อง ประตูน้ำนะคะทุกคน วิวสวยๆค่ะทุกคนวันนี้วิวสวยมากเลยรถก็ไม่ติดด้วยนะ ผู้คนไม่ค่อยเยอะนะวันนี้พรุ่งนี้น่าจะเยอะนะพรุ่งนี้วันเสาร์อาทิตย์อะนะ ฝั่งนี้ก็จะมีแม่ค้ารถเข็นนะทุกคนเห็นไหมตรงร่องๆเห็นไหม จะเป็นแม่ค้ารถเข็นนะ เป็นรถเข็นขายเนี่ย ขายไส้กรอกขายน้ำนะทุกคน สวัสดี ทุกท่านเด้อค่ะเด้อ ตรงนี้จะเป็นกรุงทองพลาซ่านะคะขายเสื้อผ้าเหมือนกันนะราคาส่งเหมือนกันนะทุกคน แต่ราคาพรีเมียมนิดนึงโอเค เดี๋ยวจะพาดูรถติดอีกฝั่งหนึ่งเด้อ ฝั่งนี้รถติดนะคะทุกคน นี่ฝั่งนี้รถติดเด้อ ฝั่งนี้ไปแยกข้างหน้าก็จะเป็นแยกราชเทวีนะทุกคน จะไปทางไปสนามหลวงนะ ฝั่งนี้รถติด เพราะว่าเขาทำถนนนะเขาเริ่มทำถนนทำไอ้เนี่ยอะไรนะรถไฟฟ้า สวัสดีทุกท่านที่เข้ามานะคะ ฝั่งนี้ก็จะมีอาหารด้วยนะทุกคนใต้เนี่ย ฝั่งนี้รถติดแต่ฝั่งไปทาง แยกประตูน้ำรถไม่ติดนะแต่ว่าทางไปราชเทวีรถติดมากเลย กินกาแฟกันแล้วยังกินกาแฟหมดแก้วหรือยัง รถติดมากเลยนะฝั่งนี้ทุกคนทั้งไปทั้งกลับนะทั้งขาเข้าขาออกรถติดมากเลยอ่ะ ตอนแรกอะว่าจะไปไลฟ์ตรงขายเสื้อผ้าใช่ไหมตรงหน้า ตึกใบหยกอะทีนี้เขาเปิดเพลงไง เปิดเพลงก็เลยมาไลฟ์ตรง ถนนนี่แหละ ตึกสูงสูงนะทุกคน อันนี้เขาเรียกถนนเพชรบุรีนะทุกคนนะถนนเพชรบุรี พระราม2สมัยดำ140นะทุกคน ยังไม่หมดใช่ไหมกาแฟแก้วตั้งแต่เช้าใช่ไหมยังไม่หมดใช่ไหม เห็นไหมเนี่ยรถติดแล้วแถมรถแท็กซี่ก็เลี้ยวตัดหน้าตรงนั้นอีกนะทุกคน เขาจะเอากลวยกั้นเลยนะไม่ให้รถมันเลี้ยวนะทุกคนเห็นไหมกลวยสีแดงๆเห็นปะเขาจะไม่ให้รถเลี้ยวนะ นั่นแหละ แก้วใบใหญ่มากใช่ไหมกินทั้งวันเลยใช่ปะ กินทั้งวันเลย วันนี้เย็นนี้จะแวะวัดเชตุพนนะวัดเชตุพนมีงาน นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะถ่ายรูปตรงเนี้ยแวะถ่ายรูป เป็นที่ระลึกเนาะว่ามาอยู่ประตูน้ำก็ต้องมา ถ่ายรูปกันตรงนี้นะทุกคนเพราะวิวมันสวยมากเลยนะทั้งสองด้านเลยนะ5 โมงง่วงแล้วใช่ไหม <laughs> 5 โมงเย็นง่วงแล้วใช่ไหมรถติดเยอะมากเลยทุกคนสวัสดีทุกท่านที่เข้ามานะคะ ไปหาเนี่ย ไปหาไอติมก็หาไม่เจอ รู้อยู่ตรงไหนไอติมก็ได้ แต่ว่าอีกเจ้าหนึ่งไปอยู่ตรงที่เขาเปิดเพลงไง เติมอีกแก้วหนึ่งจะได้ไม่ต้องนอนทั้งคืน เนี่ย นักท่องเที่ยวเยอะเหมือนกันนะ เดินไป ตรงนี้จะไปกรุงทองพลาซ่านะทุกคนเนี่ย ตรงเนี้ย เป็นกรุงทองพลาซ่านะ ขายเสื้อผ้าราคาส่งนะ ส่วนฝั่งซ้ายมือก็จะไปแพลตินัมนะทุกคน แพลตินัม เติมอีกหนึ่งแก้ว กาแฟหมดไปครึ่งถุงอ่ะ ใช่ไหม สวัสดีพี่น้องปองฝ่ายที่เข้ามาเด้อค่ะเด้อ เนี่ยรถติดนะทุกคนนี่รถติดเลยเห็นไหม รถติดยาวเลยอ่ะ รถก็ติดบีบแต่เข้าไปติด สาย79ฮะทุกคนราชประสงค์นะคะ อู่บรมราชชนนีฮะทุกคน ฝั่งนี้ขาเข้าขาออกรถติดเพราะว่าเขาทำถนน น่าจะทำรถไฟฟ้า น่าจะรถไฟฟ้าแหละ สายไฟก็ระโยงระยางอะทุกคน สายไฟอะไรก็ไม่รู้ ถนนเพชรบุรีนะคะทุกคน ฝั่งนี้ก็ไปแพลตินัมนะทางไปแพลตินัม แพลตินัมประตูน้ำนะทุกคน นักท่องเที่ยวเขาก็วิดีโอคอลให้แบบ ให้เพื่อนๆพี่น้องที่อยู่ประเทศเขาดูนะว่าประเทศไทยเราสวยงามแค่ไหน วิวสวยอะทุกคนสวยวิวสวยกับรถติดที่สวยงามอะทุกคนนะ เติมอีกสักแก้ว ตกลงกินวันหนึ่งอะกินไปกี่กรัม ต้องชั่งกรัมแล้วแหละถ้ากินแบบนั้นน่ะนะหรือว่ากินแต่น้ำ กินไข่ต้มอีก2 วันตอนเย็นน่ะ2 วันน้ำหนักลดเหลือเท่าเดิมแล้ว <laughs> โอ้ยเนาะ ชีวิตฉัน แก้วแรก3 ช้อน3 ทัพพีแล้ว3 ช้อน <laughs> 3 ช้อนชาหรือ3 ทัพพี แก้วใหญ่ขนาดนั้นเออฮะ อืม อันนี้บรรยากาศบ่ายๆนะทุกคนบ่ายๆถนนเพชรบุรีด้วยจ้ะเด้อ นี่บรรยากาศ นักท่องเที่ยวเดินไปเดินมาแล้วทุกคนนะ ข้ามไปข้ามมาระหว่างไทยแพลตินัมกับ ประตูน้ำนะ ฮะ เน้นอิ่มใช่ไหมไม่ได้เน้นปริมาณ <laughs> นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยทุกคน ช่วงนี้นักท่องเที่ยวเริ่มจะทยอยกันออกมาแล้วนะ เราไปส่องเขาไม่ได้หรอกนะ เขาเน้นสรรพคุณตัวเองเน้นอิ่มใช่ไหม โอ้ยเนาะ ทางไปแพลทินัมนะทุกคนทางไปแพลทินัมเด้อ อันนี้แกรนไดมอนด์นะฝั่งเนี้ยแกรนไดมอนด์ นี่เห็นไหม นักท่องเที่ยวด้วยทุกคนเราแอบถ่ายเขานิดนึงเขาไม่รู้ตัวหรอกใช่ไหม เนี่ยตรงนี้เนี่ยตรงใต้ร่มไม้เนี่ยก็จะเป็นแม่ค้าขายรถเข็นนะ จะมีขายลูกชิ้นขายบาร์บีคิวขายลูกไส้กรอกแล้วก็ขายส้มตำขายน้ำ แล้วก็ขาย จิปาถะอยู่นะหลายรถเข็นอยู่นะ ตรงนี้ก็ เพชรบุรี21หรือซอยนรกนะคะทุกคน ข้างหน้าเป็นแยกราชปรารภนะ หรือแยกประตูน้ำนะทุกคน รถเริ่มติดทยอยติดมาจาก เซ็นทรัลนะคะ เลี้ยวขวาก็จะเป็นไปเซ็นทรัลนะคะหรือว่าไปสี่แยกราชประสงค์นะคะเลี้ยวซ้ายก็จะไป อะไรนะอนุสาวรีย์ชัยนะ ส่วนตรงไปข้างหน้า ก็จะทางไปนั่นน่ะ เขาเรียกถนนอะไรนะลืมจำถนนไม่ได้ฝั่งโน้นน่ะ นักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะเพราะว่าถ้านักท่องเที่ยวเยอะนะวันนี้นะรถตุ๊กๆจะไม่มีจอดยาวขนาดนี้นะ จอดสองฝั่งเลยนะทุกคนมันจะมีเนี่ยจะมีอยู่ใต้สะพานอันหนึ่งนะ ใต้สะพานอันหนึ่งนะ เนี่ย จะมีใต้สะพานอันหนึ่งนะ หรืออู้งานไปนะไม่ใช่ Niang พัก บ่ายสอง งานไม่เสร็จไง พักบ่ายสองปกติพักบ่ายโมงถึงบ่ายสองใช่ไหมวันนี้เลยพักบ่ายสองก็เลยมาขึ้นไลฟ์เลย พอเข้าไปก็งานมาพอดีเลย เนี่ยไหมเนี่ย บริเวณนี้ก็จะเป็นรถเนี่ยเห็นไหมเนี่ยรถตุ๊กๆยาวเลยนะเนี่ย รถตุ๊กๆยาวเลยเห็นปะ เห็นไหมตึกสูงสูง ข้างหน้านี่เป็นเนี่ยตึกเนี้ยจะเป็นพาราเดียมนะทุกคน มองเห็นชัดๆนะ นี่ให้มองเห็นรถตุ๊กๆจอดยาวเลยนะเนี่ยรถตุ๊กๆจอดรับนักท่องเที่ยวอ่ะ รถติด วันนี้ไลฟ์ไม่นานนะเพราะว่าเดี๋ยวจะรีบไปกินข้าวนะทุกคน ไลฟ์20 นาทีนะคะวันนี้นะ เดี๋ยวตอนเย็นจะเจอกันที่หน้างานนะคะทุกคน หน้างานของวัดชัยตุพลนะคะเชตุพล ตรงข้ามกับท่าเตียนเด้อ เนี่ยนั่งรถสายนี้แหละไปผ่านพอดีเลยเนี่ย สาย610ปากคลองตลาดปากคลองตลาดก็มีงานนะวัดเชตุพนก็มีงานแล้วก็ ใต้สะพานพระปิ่นเกล้าก็มีงานไปไม่ถูกเลยว่าจะไปงานไหนดีงานเยอะจังเลย นั่งรถต่อเดียวถึงทุกงานเลยนะทุกคน งาน เมื่อวางเลยงานอ่ะ เหลืออีก2 นาทีนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาเด้อทั้งมาก่อนหน้านี้และกำลังจะมานะทุกคน บริเวณแพลตินัมนะคะแพลตินัมประตูน้ำเรานะคะ แต่ประตูน้ำอยู่ฝั่งโน้นนั่นน่ะฝั่งตรงรถสองรถแท็กซี่อะนะนั่นแหละ ก็เรียกประตูน้ำนะทุกคน ตอนนี้คนไม่ค่อยเยอะหรอกประตูน้ำอ่ะ คนเรื่อยๆ แต่พรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์ไม่แน่นะ อันนี้สาย2นะทุกคนปากคลองตลาดสำโรงนะคะ เนี่ย สาย2ขอบคุณน้องรุ่งขอบคุณพี่พรพรขอบคุณบางกอกนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจ Niang บ้านทุ่งเมืองกรุงนะคะ ทุกคน ไปหากินข้าวได้แล้ว สั่งกับข้าวไว้แล้ววันนี้สั่งก๋วยจั๊บ เดี๋ยวเป็นลมไม่เป็นลมหรอกกินไข่มาเมื่อเช้าใน3 ใบแล้ว ขอบคุณนะคะบ๊ายบายนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายนะทุกคน บ๊ายบายค่ะ เจอกันไลฟ์หน้านะคะทุกคนบ๊ายบาย